อ้าว นี่เอมมี่กำลังดูอะไรอยู่ จะไปท่องเที่ยวเหรอหืม
อุ้ยไม่ค่ะพี่เมย์แต่ว่าแค่ดูว่าเออถ้าเราได้แบบเรียนหนังสือที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติมันคงจะเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลย
โอ้โห เดี๋ยวนี้นี่นะเขามีการศึกษาที่เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วนะ รู้ไหม แถมเรียนรู้กับธรรมชาติด้วย
จริงเหรอ
อยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้ไปติดตามชมช่วงนี้กันเลยค่ะ
ช่วง Happy Learning
หลังจากที่สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดตาก ได้รับนโยบายจากรัฐบาลนั้น เราเห็นความสำคัญแล้วได้นำเอาสภาพความต้องการของพื้นที่ โดยเฉพาะกลุ่มบทบาทสตรีนั้น เป็นตัวตั้งในการที่จะขับเคลื่อนเป็นศูนย์ภาษาอาเซียน เราได้ใช้ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาพม่า ขอเรียนเชิญท่านพี่น้องที่มีความสนใจที่จะเรียนมาสมัครมาเรียนรู้เพื่อพัฒนาภาษา เป็นการรองรับการเจริญเติบโตของการขยายกลุ่มธุรกิจ หรือการติดต่อค้าขายกับเพื่อนบ้านในโอกาสต่อไปครับ
มีความสำคัญมากสำหรับจังหวัดตากเรานะคะ เพราะเราติดชายแดน เรามีการค้าขายระหว่างไทยก็คืออำเภอแม่สอดกับ จังหวัดเมียวดีของฝั่งพม่า เมียนมาซาตินคากาจุซูบาเดเมียนมาเซเนเมียนมาปีกระเจ้าตินเย อาเซียนซีบัวเยซงมาแม่สวยเพื่อจาบาโซ
และนอกเหนือจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดตากแล้ว ศูนย์อาเซียนศึกษาได้เปิดการเรียนการสอนให้กับคนพื้นที่อำเภอแม่สอดกันอีกด้วยค่ะ ซึ่งมีทั้งการเรียนการสอนที่ห้องเรียนและพาไปสอนฝึกทักษะการใช้ภาษาที่ตลาดริมเมย ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าและเป็นแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่ที่อำเภอแม่สอด ผู้คนที่อยู่ที่นั่นเลยให้ความสนใจกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
เราจัดการเรียนการสอนให้กับ กองทุนบทบาทสตรีนะคะ ซึ่งจังหวัดตาก โดยเฉพาะอำเภอแม่สอดเนี่ยมีเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนวิชาที่เราสอนเนี่ยก็จะเป็นวิชาพม่าเพื่อการสื่อสาร เราจะจัดการเรียนการสอนทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ แล้วก็นอกนั้นก็ให้ผู้เรียนไปฝึกที่บ้าน และนอกนั้นเราก็จะพาไป ริมเมยเพื่อไปพบกับสถานการณ์จริงๆ
เรียนเพื่อจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ บ้านเราอยู่ชายแดนใช่ไหมคะ เราต้องติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ อย่างภาษาพูดนี่เราสามารถเรียนรู้ข้างนอกได้โดยประสบการณ์ แต่ว่าภาษาเขียนเราต้องมาเรียนในโรงเรียนค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานกศน กศนคือการศึกษาตลอดชีวิต